สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยกันเช่นเคยนะครับ ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ที่ช่องหมัดเด็ดสังเวียนมวยโลก คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ก็มีข่าวในวงการมวยโลกมาอัปเดตให้ได้ฟังกันเช่นเคย ก็เริ่มกันที่ข่าวของ มวยฟิลิปปินส์เนาะมวยฟิลิปปินส์นี่ก็ต้องถือว่าออกนอกบ้านนี่ก็ไม่กลัวใครนะแล้วก็ไปชนะต่างประเทศบ่อยมากๆเลยล่าสุดก็ มีมวยชื่อ เจเฟซูมาบอง มวยฟิลิปปินส์เนาะไปชนะคะแนนทาเคโรคิตาโนะ มวยญี่ปุ่นไร้พ่าย ซึ่งก็ปรากฏว่ามวยตัวนี้ก็เอาชนะไปด้วยคะแนน 96 ต่อ 93 2 เสียงแล้วก็ 97 ต่อ 92 ก็คว้าแชมป์ WBO เอเชีย ในรุ่น 105 ปอนด์ก็ฟิลิปปินส์ไปชนะนักชกญี่ปุ่นเนาะเมื่อวานนี้ครับแล้วก็ต่อกันที่ข่าวของโนนิโตโดแนเนาะแชมป์โลก หลายรุ่นชาวฟิลิปปินส์ซึ่งก็ปัจจุบันก็ยังไม่แขวนนวมเนาะแล้วก็ปัจจุบันเป็นแชมป์เฉพาะกาลด้วยในเส้นของ WBA หรือว่าสมาคมมวยโลกในรุ่น 118 ปอนด์เนาะก็ ปัจจุบันเป็นแชมป์เฉพาะกาลในเส้นนี้อยู่ ล่าสุดนะครับเจ้าตัวแววว่าจะได้ ชกรวบแชมป์กับแชมป์โลกลาพัก ก็คือทางด้านเซยะซูซูมิในวันที่ 17 ธันวาคมที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะก็เซยะซูซูมิเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าก็บาดเจ็บแล้วก็กลายเป็นแชมป์โลกลาพัก แต่ว่าแชมป์โลกเส้นจริงอ่ะ ที่จริงก็คือทางด้านอันโตนิโอวากัสเนาะแต่ว่าล่าสุดเหมือนกับว่าเขาก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน ก็เลยทำให้ตอนนี้ก็มีทั้งแชมป์โลก เส้นปกติอยู่ที่อันโตนิโอวากัสแชมป์เฉพาะกาลอยู่ที่ทางด้านโนนิโตโดแนแล้วก็ทางด้านเซยาซูมิเนี่ยเป็นแชมป์โลกลาพักแล้วว่าเนี่ยคู่ของโดแนแชมป์เฉพาะกาลจะชกกับทางด้านเซยาซูซูมิเพื่อพิสูจน์แชมป์หนึ่งเดียวกันต่อไปในอนาคตครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 17 ธันวาคมนี้เนาะก็ไม่ได้อนาคตนั่นแหละก็คือเขาระบุวันชกมาแล้วว่าจะเป็นวันที่ 17 ธันวาคมนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ปิดท้ายกันที่ ข่าวของ สถาพรสะอาดนะครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยแว่วว่าน้ำหนักของสถาพรเนี่ยพอดีพิกัดแล้วนะพอดีพิกัดแล้ว แล้วก็มีการ ซ้อมเบาๆอะไรพวกนี้อยู่เนืองๆแล้วก็กินอาหารตามปกติน้ำหนักก็น่าจะคุมมาจากประเทศไทย เท่าพิกัดพอดีแล้ว เพราะว่าดูจากสีหน้าแววตาแล้วก็ ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะดูสู้ๆซีๆไปสักหน่อยนึงก็ล่าสุด มีรายงานระบุออกมาบอกว่าสถาพรสะอาดเนี่ยก็น้ำหนักพอดีพิกัดและพร้อมที่จะขึ้นชั่งในวันที่ก็น่าจะขึ้นชั่ง1วันใช่ไหมล่ะก็เท่ากับว่าวันที่ 25 ตุลาคมนี้สถาพรสะอาดก็จะขึ้นชั่งล่าสุดก็มีรายงานระบุว่าน้ำหนักของเจ้าตัวเนี่ย พอดีพิกัดแล้วก็ การอาหารการกินเป็นอยู่อะไรพวกนี้ก็สบายๆชิวๆไม่ได้ มีความวิตกกังวลอะไรทั้งนั้นก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทางด้านสถาพรชกกับลุยเนรี่วันที่ 26 ตุลาคมนี้แล้วกันนะครับล่าสุดก็ข่าวล่าสุดเนี่ยก็คือทางด้านสถาพรน้ำหนักไม่มีปัญหาก็พอดีพิกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ